เช้าวันหนึ่ง ใจดีเดินเล่นใกล้วัด แล้วพบปากทางถ้ำลึกลับ แกะสลักเป็นรูปดอกบัว เขาอยากรู้อยากเห็นจึงเข้าไปสำรวจ ภายในถ้ำมีอักษรเรืองแสงเป็นปริศนา ใจดีถือโคมอ่าน และพบข้อความคล้ายคำแนะนำให้ทำความดีเล็กๆ ในชุมชน เขาข้ามธารด้วยการก้าวบนหินที่สลักคำว่า ช่วย แบ่งปัน อภัย ใจดีคิดว่าการกระทำเล็กๆ เหล่านี้อาจจะเป็นกุญแจ ในห้องหนึ่งมีหุ่นหินยิ้ม ใจดีถวายดอกบัวให้หุ่น และหุ่นนั้นสั่นไหวเหมือนพยักหน้า เสียงเหมือนพูดว่า เมตตาคือกุญแจ ปริศนาคือการจัดเรียงกลีบบัวเรืองแสง ใจดีลองวางทีละชิ้น เมื่อวางถูก ประตูลับเผยให้เห็นทางไปยังมุมลึกของถ้ำ ตรงมุมนั้น ใจดีพบหิ่งห้อยติดอยู่ในผลึก เขาช่วยปล่อยมันออก หิ่งห้อยโบยบินเป็นแสงนำทางให้เขาต่อไป ในคลังพระสมบัติมีบ่อน้ำเงาสะท้อนการกระทำดีของชุมชน ใจดีเห็นภาพชาวบ้านช่วยกันทำให้หัวใจเขาอบอุ่น เขียนจดหมายใส่ความเมตตา และวางไว้ในบ่อ ก่อนกลับ ใจดีติดป้ายหน้าถ้ำว่า ถ้ำพระสมบัติแห่งความเมตตา และแตะอกสัญญาว่าจะลงมือทำความดีเล็กๆ ทุกวัน หากชอบผจญภัยนี้ กดติดตามและดูตอนอื่นๆ ของใจดีได้ที่ playlist ครับ